ป่าแถวบ้านผม ใครๆ ก็รู้ว่ามันมีอาถรรพ์ โดยเฉพาะเรื่องของนางไม้ ใครที่บังอาจเข้าไปตัดไม้ทำลายป่า หรือแม้แต่เดินหลงเข้าไปโดยไม่ตั้งใจ มักจะเจอดี ผมเคยได้ยินเรื่องเล่าจากลุงคนหนึ่ง แกบอกว่าเมื่อก่อนแกเคยเข้าไปหาของป่ากับเพื่อน ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ จนเริ่มรู้สึกว่าบรรยากาศมันแปลกๆ เฮ้ย กูว่าเรากลับกันเถอะว่ะ เพื่อนของลุงพูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงไม่ค่อยดี ลุงก็เห็นด้วย เพราะเริ่มรู้สึกขนลุกแปลกๆ แต่ระหว่างที่กำลังจะเดินกลับ ก็ได้ยินเสียงเพลงแว่วมา เสียงหวานจับใจ เหมือนมีผู้หญิงกำลังฮัมเพลง เสียงอะไรวะ ลุงถามเพื่อน เพื่อนแกก็ส่ายหน้าบอกว่าไม่ได้ยิน แต่ลุงมั่นใจว่าได้ยินจริงๆ เลยเดินตามเสียงนั้นไปเรื่อยๆ จนไปถึงต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ตอนนั้นเองที่ลุงเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่บนกิ่งไม้ เธอสวยมาก สวยจนลืมหายใจ มาทำอะไรตรงนี้เหรอจ๊ะ ผู้หญิงคนนั้นถามด้วยรอยยิ้ม ลุงกำลังจะตอบ แต่เพื่อนของลุงก็ดึงแขนไว้ แล้วบอกว่า ลุง นั่นมันไม่ใช่คน ลุงถึงได้สติ แล้วหันไปมองอีกที ผู้หญิงคนนั้นก็หายไปแล้ว เหลือแต่ต้นไม้ใหญ่ต้นเดิม หลังจากนั้นเพื่อนของลุงก็ป่วยหนัก แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา ลุงเชื่อว่านั่นเป็นฝีมือของนางไม้ที่โกรธแค้นที่พวกแกเข้าไปรบกวน ผมฟังเรื่องนี้แล้วขนลุกซู่เลยครับ ทำให้รู้ว่าบางสิ่งบางอย่างที่เรามองไม่เห็น ก็อาจจะมีอำนาจมากกว่าที่เราคิด และการเคารพธรรมชาติเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด